อา วะ อี อา วะ ปะ อือ ระ อา ปอ อี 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 ปา อา วะ อุม อ อ อ ปะ อา อ อู เอ เม อือ อา
แบบฝึกหัด
เม อือ อา อิ เป อุ ตะ อา บัว แอะ ตา อ
ลบ
ยบ เหีย กับ
ปริ
ปะ อิ
มาตร
ปะ แอะ วะ อุ เอ อา กับ อม เอ
สิบสาม
อิปา
ลิตร
อิ อ อ มิ อิ อิ บัว แบ อิ อา อ อิ โอ มิ อิ อิ
มิลลิลิตร
มิ อิ อิ
ตอบ
กอ อิ ไป
ลิตร
อิ ไก อิไป
เจ็ดร้อย
ไอ อ
สิบหก
อิโอ
มิลลิลิตร
บิ อิ อิ กอ อิ ปา อิ เอ อ อิปา บิ อิ อิ บัว อิ ปา อิ เอ อ เอ โอ บิ อิ อิ อูอิ
ตอบ
อ อู อิปา
ลิตร
อิ อา อ อา อิปา
มิลลิลิตร
บิ อิ อิ อา อิ อิปา อิ อิ อ แบ มิ อิ อิ บัว อิปา อิ โอ อ อา อิปา มิ อิ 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 อิ
เท่ากับ
เอ โอ
เท่ากับ
เท่ากับ อิ อิไป อิ
หนึ่งพัน
เอาอา
แปดสิบสาม
เบ อิปา
มิลลิลิตร
บิ อิ อิ
หรือ
อา อิ อิปา
ลิตร
อิ เบ อิปา
มิลลิลิตร
มิ อิ อิ
ตอบ
อ อิ อิปา อิ
แปดสิบสาม
แปดสิบสาม มิอีอี
มิล
มิ
ลิลิตร
อิอี อี อะไป อี อะอ มิอีอี
มิลลิลิตร
มิอีอี บัว
บวก
โอ อี โออ เออีอี
เท่ากับ
เอาอัพ อะอะ อี เอไปอาอ เบอีอี อา อะอีเบ อี อาอ เบอีอี อ อะเอเบ อี อาอ มิอี
มิล
มิ
มิล
เบ
ลิลิตร
อีอี อปูอา